ตอนนี้นับถอยหลังแล้ว 20 วิจะเข้าสู่บอสเดี๋ยวเรา จะตั้งยูไทนัสเป็น คำราม auto buff auto เลยเฮ้ย ขึ้นสไปโนขึ้นสไปโน เอามันเดินมาแล้ว ลุยเลยลุยเลยสั่งลุยเลยลุยลุยเลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับ Ark Survival Map The Island วันนี้มา นั่งอยู่ที่ท่าเรือนี่ท่าเรือของเรานี่แหละ ที่เราได้สร้างไว้ตั้งแต่เนิ่นนาน แล้ว ในส่วนวันนี้ จะไป ตีบอสกัน <laughs> เข้าตีบอสจะเป็นบอส แมงมุม broodmother ซึ่งเราก็ได้รวบรวม artifact ไว้ ที่เรียบร้อยแล้วนี่3อันครบเลยตามที่เราได้ไปลงถ้ำชิง artifact มา ใน part ก่อนๆก็ได้มาจนครบแล้วสำหรับบอสแมงมุม เดี๋ยวเราเก็บ artifact ก่อนเลย ปั๊บปั๊บ เอา เดี๋ยวผิดอันเอาอันนี้ จะเอาอันที่โชว์ แล้วก็อีกอันนึงใส่คืนไว้ก่อน ทีม ก็เอาอันนี้ไป เอาออกมาก่อนเลยเก็บไป2แล้ว3อันที่3ปึ๊บ ครบแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ไดโนเสาร์ขุมกำลังที่จะเข้าตีบอสเราบ้าง ว่าเราจะเอาตัวไหนไปบ้างดี ก็น่าจะ เอาไปเกือบทั้งหมดแหละ <laughs> ที่เรามีเพราะว่า ถ้าจะไม่ผิด การเข้าตีบอสน่าจะใช้ได้ทั้งหมด20ตัวนะ สำหรับไดโนเสาร์ที่จะเข้าไป เดี๋ยวเราบินเข้าไปในฟาร์มของเราก่อน นี่เป็นเรียกไดโนเสาร์ <laughs> อันดับแรกเลยก็ต้องนี่แหละสไปโนอยู่แล้ว <laughs> สไปโนอยู่แล้วต้องเข้านี่ขาดไม่ได้เลยสไปโนนี่ แล้วก็แรด ก็เอาสไปโนแรด เดี๋ยวเรียกมาจอดไว้ก่อน เอาแรดไปจอดไว้เอาเฮ้ยเอา raptor มาแล้ว raptor มาก่อกวนนกยักษ์แล้ว เดี๋ยวสไปโนจัดการเอง มาหมุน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 อะไรหืตบไปเฮ้ยคนกำลัง วางแผนที่จะ เข้าจัดการบอสอยู่มาวุ่นวายอะไรไม่รู้เวลา นี่สไปโนแล้วก็ แรด2ตัวแล้ว เดี๋ยว ตัวที่3ตัวที่4น่าจะเป็นนี่แหละ คาโน่ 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 ไปคาโน่ไปจอดเรียงไว้ก่อน ค่อยขนไป คาโน่คาโน่แล้วก็ไปก็เจ้าหมูป่า หมูป่าเอาเข้าไป heal skill heal ของหมูป่านี้ใช้งานได้ดี นี่ skill heal อย่างนี้เลยนี่ <laughs> นี่แหละไป วิ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดไป จอดจอดจอดเรียงไว้ นี่ ตัวเรา4แล้ว นี่เสือเฮ้ยเสือมีลืมเสือเฮ้ยเสือเรา จะเอาเสือประทุดไป2ตัวเลย นั่นแหละเฮ้ยนี่จอดอยู่นี่เสือนี่ เสือจอดอยู่นี่ ไป วิ่งไป กระโดด ไปมารวมกันตรงนี้มารวมกันตรงนี้ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เอาไปไหมนี่ชาริโคเทเรียมเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวไม่มีคนเฝ้าฟาร์ม เฮ้ยไม่ <laughs> เดี๋ยวไม่มีไดโนเสาร์เฝ้าเวลา ตัวไหนมาบุกจะได้มีตัวจัดการ เสือไป2ตัวเลย ไปจอดไว้เทียบไว้ ช้างช้าง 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 ตัวไหนตัวไหน ไอตัวนี้นี่เลเวลเยอะ199นี่เอาไปช้างไปตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่ๆเอาไป ตัวใหญ่ไปเผื่อไปข่มขวัญไว้ก่อนตัวใหญ่ๆจอด เอา เล็บยาวด้วยเอาไป ตัวหนึ่งเอาไปตัวหนึ่ง เล็บยาว เล็บยาวจอดไว้ เฮ้ยติดเนี่ย <laughs> ลงก่อนลงก่อน กี่ตัวแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้ว8 8 9 9 9ตัวไหนดีตัวไหนดี ไปเอาไปสัก10ตัว ม้า ยูนิคอร์นเหรอ เสียดายกว่าเดี๋ยวตายหายากอยู่ ตัว โอ้ยเกือบลืมแล้ว โอ้ยยืนทนโท่อยู่มองไม่เห็นเว้ย <laughs> จะลืมได้ยังไงอยู่ไทเรนัสนี่ ยืนทนโท่อยู่ก็มองไม่เกือบลืมแล้วไป นี่วิ่งอ้อมบ้านไหน นี่เดี๋ยว โชว์บ้านก่อน <laughs> ยังสวยงามเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวไปไปไป ไป นี่อยู่ไทยแลนด์นัทนี่ ไปเจาะกับเพื่อนเจาะกับเพื่อน นี่ แล้วก็น่าจะเอาไปเท่านี้แหละ9ตัว แล้วจะเอาไปยังไงนะฮะ ขึ้นนกยักษ์ไปเดี๋ยว ดูกล่องเราก่อนกล่องเรามีกี่กล่อง กล่องมีเท่าไหร่นี่1 2 3กล่องมี3กล่องเอา เดี๋ยวเก็บใส่กล่อง3กล่องก็แล้วกันแล้วก็ ที่เหลือก็น่าจะเอาขึ้นนกยักษ์ไป เดี๋ยวเซตกล่องก่อน ไปแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบสบายๆไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวลืมตัวใหญ่ๆน่าจะใส่กล่องไปนะ3ตัวเลยตัวใหญ่ อยู่ไทยแล้วก็กล่องก่อนเลย ปาบ ต่อไปก็ช้างช้าง ช้างเข้ากล่อง เก็บ แล้วก็อีกกล่องนึงสไปโน เข้าไปในกล่องไป ปึ๊บโอเค ส่วนที่เหลือก็ ขึ้นหลังนกยักษ์ไป หมูป่าขึ้นก่อน ไปไปหมูป่าไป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 ทำเวลาหน่อย ขึ้นไปหลังนกยักษ์ อย่างเงี้ยเขามีเตียงมีเตียงไว้ <laughs> ใช่ เสือเสือเสือ เสือไปเสือไปขึ้นเสือไปขึ้น ค่อยๆไปค่อยๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวลืม ค่อยๆจัดค่อยๆแจกแจงไป อีกเสืออีกตัวหนึ่ง ชิวๆ ลองซิว่าการเข้าตีบอสครั้งแรกของเรา สถานการณ์กับบรรยากาศมันจะเป็นยังไงสำหรับบอส แมงมุม คาโน่คาโน่ คาโน่ ขึ้นได้ไหมเนี่ยคาโน่เนี่ยฮะ มีที่จอดในมีที่อยู่ให้คาโน่ไหมนี่ จอดได้ไหม จอดได้อยู่ แรด เอา เล็บยาวขึ้นไปก่อน หมดจะหมดไหมเนี่ย ไหนลองดู เดี๋ยวขึ้นได้ไหมเดี๋ยว เอาคาโน่ขยับไปอีก ขยับไปอีกได้ไหมคาโน่ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยหิวน้ำแล้วเดี๋ยวเอาเล็บยาวขึ้นก่อนค่อยไปกิน เออัดชุดเออัด <laughs> ไปเดี๋ยว กินน้ำก่อน ดื่มน้ำดื่มน้ำ โอ้หิวน้ำเลย กินน้ำมือไปสดชื่นขึ้นมาหน่อย ไปเดี๋ยวเอาแรด จะขึ้นได้ไหมนี่ ไป เอาแรดไปลองขึ้นดู ขึ้นได้ไหมแรดน่ะ มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ขึ้นยัดเข้าไปเลย ลองยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป <laughs> ยัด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 เยียด <laughs> ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองขับนกยักษ์ดูก่อน แรดไม่ขึ้นเดี๋ยว แรดไม่ขึ้นให้ นี่ ไอ้อานนกยักษ์มันก็ มันเล็กไปหรือว่าไดโนเสาร์มันเยอะนี่ฮะ แรดขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย สงสัยแรดจะไม่ได้ไปแล้วแหละ ไม่ แรดไม่ต้องไปก็ได้ ศึกหน้าค่อยไปก็แล้วกัน พอดีเดี๋ยวก็เอาไว้ยืน เฝ้าฟาร์มเพราะว่าเราขนกำลังไปเยอะพอสมควรเดี๋ยวไม่มีตัวไหนเฝ้า ไปแรดไม่ต้องไปหรอกเนาะอยู่นี่แหละมันขึ้นไม่ได้อะ เดี๋ยวเราก็บินนกยักษ์ไป พร้อมแล้วบินขึ้นเลย นกยักษ์จะรับน้ำหนักได้มาเนี่ยโอ้โหขึ้นได้มาเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างหนักเนี่ยนกยักษ์แทบบินไม่ขึ้นนะ แต่ก็ได้อยู่แหละ นกยักษ์นี่ใช้งานได้คุ้มนะ เดี๋ยวจะบินไป แมงมุมนี่จะบอสแมงมุมจะอยู่เสา สีเขียวนะโอ้โห อย่าง เสาสีเขียว อยู่อย่างไกลอะ นกยักษ์ก็หนักนะนี่เห็นไหมเวลาเราบินขึ้นมันก็จะ drop ลง drop ลงเพราะว่ามันหนักเกินไป ค่อยๆบินไปเนาะ ต้องค่อยๆบินไปเอาอะ โอ้โห ถึงง่ายไหมเนี่ยเสาสีเขียวเนี่ย แล้วค่อยๆบินไปก็แล้วกัน มันหนักอ่ะ อย่างหนักอ่ะ หูแบบ ขนมาเกือบทั้งบ้านเฮ้ยมันหนักมัน drop ลง มันบินขึ้นมาก่อน ไปไป โอ้ แค่ออกจากเขตพื้นที่ฟาร์มมันก็ยากแล้วหนักอะไรขนาดนั้น <laughs> มันก็ต้องหนักอยู่แล้วเถอะ ไดโนเสาร์มาเยอะขนาดนี้ ไปไปบินดีๆไม่ค่อยบินไปเอา ไปช้าดีกว่าไปไม่ถึง โอ้โหแบบ ขึ้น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  ไป ค่อยบินไป ค่อยๆคืบค่อยๆคืบไป ไปทีละนิดทีละนิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนักหนักหนักโอ้ นกยักษ์บินไม่ขึ้นแล้วเยอะเกินไป เอาบินไหมขึ้นไหม ไป ไปไปไป บินไปบินไป ไป เดี๋ยวจะเร่งเวลาให้นะเดี๋ยวฟังเพลงกันไปก่อน คลายเครียด ระหว่างเดินทาง โอ้ ตอนนี้ มาถึงใต้เสาสีเขียวแล้วจุดหมายเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้ว ก็ค่อยบินมาโอ้โหกว่าจะถึงอ่ะ ไป ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนกยักษ์อึดใจนึงอีกอึดใจนึง ทำงานเป็นทีมเราทำงานเป็นทีม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ ยังหนักอ่ะกว่าจะมาถึง เฮ้ยมันติดอะไรตรงนี้ บินขึ้นบินขึ้นอย่ามาติดแถวนี้ ไปไปสู้หน่อยอึดใจหน่อยอีกอึดใจ อึดใจเดียวใกล้ถึงฝั่งฟ้าแล้ว เฮ้ยอย่ามาติดแถวนี้อย่ามาติดแถวนี้ ไปไปไปสู้หน่อยสู้หน่อย เอา จอดก่อนก็ได้เอาปีนไปอีก ไปไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นิดเดียวอีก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 นิดเดียวถึงแล้วโอ้ เผื่อนกยักษ์จะมาถึงอ๋อติดติดอีก ขึ้นหน่อย ลงจอดลงจอดเดินเอาเดินเอา เดี๋ยวนกยักษ์จอดไว้ตรงข้างนอกนี่แหละ โอ้โห นกยักษ์แบบว่า ใช้การใช้งานดีอะ สู้บินมาจนถึงอะไรไว้เอาไดโนเสาร์ลงไปจอดไว้ จอดรอ เอาเล็บยาวลงก่อน ปึ๊บ ต่อไปก็คาโน่ ไปคาโน่ลง ไปจอดไว้ จอดไว้ เดี๋ยวเรียงดีๆหน่อยเรียงให้ สวยงามหน่อยจะได้ หยิบง่ายใช้สอยสะดวก ไอ้เสือเสือ ต่อไปต้องเสือ ถอยหลังลงเลยเสือถอยหลังลงเลย ปึ๊บ ถอยเข้าไปจอด ไปไป ทำเวลาทำเวลา เยอะโดดโดดโดด โดด ไป ฮึบ ไปขึ้น จอด โอเค แล้วเอาอันนี้กล่องออกมาสไปโน ช้าง ปึ๊บ ก็อยู่ไทเลนัส เฮ้ยสามเขาเดินบังอยู่ อยู่ไทเลนัส มายังออกมาแล้วครบแล้วไปแล้วใส่ artifact เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ2 3เอา กดเลย กดไปแล้วครับ ตอนนี้นับถอยหลังแล้ว อีก20 วิจะเข้าสู่บอสเดี๋ยว เข้ามาหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาสเปนโนเข้ามากลางก่อนเดี๋ยวขัน มันยังมีน้อยอยู่ ไอ้ไดโนเสาร์เราก็ มีเยอะอยู่หน้าแต่ รู้สึกเหมือนว่าขาดตัวไหนไปสักตัวเลย แต่ไม่เป็นไรแต่นึกไปเองแหละมั้งไปเข้าไปเลย มาเข้ามาแล้วบรรยากาศเป็นยังไงบรรยากาศอู้ เดี๋ยว ตั้งอยู่ไทยนัทเป็น คำราม auto buff auto เลยเฮ้ย ขึ้นสไปโนขึ้นสไปโน เอามันเดินมาแล้ว ลุยเลยลุยเลยสั่งลุยเลยลุยลุยเลย อยู่ไทยนัท buff ไปอยู่ไทยนัท buff ไปหมูก็หิวหู เอาลุยเอากัดเอาลุย เดี๋ยว ตบตบ ตบ เอาเฮ้ย ระดับง่ายสุดนะนี่ <laughs> เฮ้ยเหมือนจะบอสเหมือนจะตายแล้วบอสเหมือนจะตายแล้ว ตบตบรัวๆสไปโนตบรัวๆเลยตบไปตบไป <laughs> ตายเรียบร้อย เออว่ะ มันก็สู้ได้อยู่นี่ว่ะ เฮ้ยนี่บูปิ้นสำเร็จแล้วได้รางวัลถ้วยรางวัลขึ้นเลย แมงมุมระดับ easy ง่ายสุด <laughs> ถือว่านี้อ้าวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว เอาจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เดี๋ยวตกเอาเนื้อก่อน จบแล้วเหรอ เดี๋ยวเดินดู รอบๆรังบอสก่อน นี่อยู่ไทยนะก็บัฟเรื่อยๆ เจ้าหมูก็ฮิวเรื่อยๆนี้ก็เรียกว่าทำงานเป็นทีมทีมเวิร์ก อ่ะมันมาตรงนี้มาลงมาตรงนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านกันละ อีก2 วิ 2 1 ซูปปึ๊บ โหลดฉากกลับมา จะโผล่ตรงไหนเอ่ยตรงแท่นข้างนอกหรือเปล่า ปั๊บโอ้ ลงก่อนลงก่อน ยังไงนกยักษ์บอกแล้วว่าไปเข้าไปแป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวปิดบัฟอยู่ทะเลนัดก่อน ปิดบัฟก่อน พอแล้วพอแล้ว นี่แหละหมูปิดบัฟหมูด้วย ไม่ต้องฮิวแล้วเก็บไว้ฮิวรอบหลัง พอละ จบแล้วนี่ <laughs> นี่นะครับมันสงสัยคงเป็น ระดับ easy มั้งก็เลย บอสเลยตายเร็ว หรือว่าไดโนเสาร์เราโหดก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็น อย่างหลังมากกว่าเพราะว่าไดโนเสาร์เรามันโหดอยู่แล้วมันระดับนี้แล้วดูดิ เลือกจับมาเนี่ยตัวโหดๆเดี๋ยว ระดับ hard หรือว่าระดับที่มันยากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวจะเข้ามาตีให้ใหม่ เดี๋ยวขอเวลาฟาร์ม artifact ใหม่อีกรอบนึงก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องไปลงถ้ำนอกรอบอีกแล้วเดี๋ยวระดับ hard ระดับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน อ๋อแกมมาง่ายสุดแล้วก็จัดการไปแล้ว อันนี้ beta alpha อ๋อเดี๋ยวสองอันนี้เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวขอรวบรวมของก่อนเดี๋ยวจะกลับมาจัดการให้เดี๋ยวก็พาชมบรรยากาศกันอีกสักรอบนึง ตอนที่ของครบ อ่ะ part นี้ก็ทักทายกันมาตีบอสให้ดูพอเป็นหอมปากหอมคอกัน ไงก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่ใน part หน้าเรื่องราวหน้า อีก <laughs> สามเขา <laughs> ยืนขวางทาง เจอกันใหม่ใน part หน้าเรื่องราวหน้าเนาะ วันนี้สวัสดีครับ